สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวเนี่ยนะของเรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth ซึ่งเป็นเรือหลักของกองทัพเรือสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับล่าสุดนั้นต้องบอกว่ากำลังประสบปัญหานะครับ เนื่องจากเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งมีลูกเรือติดเชื้อมากกว่าหนึ่งร้อยนายซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะถูกเปิดเผยระหว่างที่เรือลำดังกล่าวนั้นเข้าเทียบท่าในประเทศไซปรัสเมื่อช่วงต้นเดือน กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าลูกเรือทั้งหมดของเรือลำนี้ได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบสองเข็มแล้วแต่จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับพบว่ามีแขกผู้ทรงเกียรติมากมายที่เคยได้รับเชิญขึ้นไปยังเรือลำดังกล่าวรวมถึงประธานาธิบดีของไซปรัสด้วยดังนั้นอาจจะเป็นสาเหตุหรือว่าเหตุผลเนี่ยนะครับที่มีผู้นำเชื้อเข้าไปบนเรือลำดังกล่าวนะครับ กรณีลูกเรือที่ถูกพบเชื้อนั้นเขาบอกว่ากรณีแรกก็เริ่มเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมช่วงระหว่างที่เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้เนี่ยเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือของลิมาซอนนะครับบริเวณชายฝั่งทางตอนใต้ของไซปรัสซึ่งแน่นอนครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ ลูกเรือเนี่ยก็ถูกตรวจพบอย่างต่อเนื่องจนเวลานี้ ผ่านไปเนี่ยนะครับสิบวันพบว่าลูกเรือของเรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth นั้นเนี่ยนะครับติดเชื้อโควิดไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยคนส่วนเรื่องของการตรวจหาเชื้อนั้นก็ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องทำเป็นประจำทุกๆวันนะครับ ก็เนื่องจากว่า เรือลำนี้มีลูกเรือนั้นเนี่ยนะครับที่อยู่บนเรือเป็นจำนวนมากบุคลากรบนเรือทั้งหมดนั้นมีกว่า สามพันเจ็ดร้อย นายนะครับแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นายอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยนะอยู่ในกองเรือที่เรือลำนี้ต้องเข้าไปประจำการนั่นเองนะครับสำหรับท่าเรือลิมาซอนที่เรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth เนี่ยนะครับได้ต้อนรับแขกผู้ทรงเกียรติหลายคนนะครับรวมถึงนิคอส อนาสตาเซียเดสประธานาธิบดีของไซปรัสด้วยนะครับในขณะที่เบนวอลเลตรัฐมนตรีกลาโหมของสหราชอาณาจักรนะครับยืนยันว่าจะไม่มีการทบทวนแผนทัวร์ สี่สิบ ประเทศของกองเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับแล้วก็เรือโจมตีรวมถึงเรือ เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth ซึ่งเป็นเรือธงในการเดินทางกว่า สองพันหกร้อย ไมล์ราว สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับมหาสมุทรอินเดียแล้วก็เอเชียตะวันออกนะครับดังนั้นเนี่ยทั้งกองเรืออย่างที่บอกไปมีบุคลากรกว่า สามพันเจ็ดร้อย นายนะครับแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นายนั้นอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินและเวลานี้ก็มีการตรวจพบว่าลูกเรือลำดังกล่าวนั้นก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วกว่าร้อยคนดังนั้นหลายฝ่ายตอนนี้ก็หวั่นวิตกนะครับว่าเมื่อเรือลำนี้เนี่ยนะครับและกองเรือ ของสหราชอาณาจักรนั้นไปเทียบท่าที่ไหนนั้นอาจจะมีโอกาสนำการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ไปยังประเทศต่างๆตามที่ เรือลำนี้ต้องไปแวะพักนั่นแหละนะครับดังนั้นตอนนี้ก็ หลายฝ่ายก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องนี้ยังเหมาะสมหรือไม่แต่ว่าทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมของสหราชอาณาจักรนั้นบอกว่ายังไม่ทบทวนแผนดังกล่าวครับยังคงเดินหน้าแผนนี้ต่อไป